จวดครับจวด เอาละครับสวัสดีแฟนพันธุ์แท้ สายรถแมคโครรถ บรรทุกหกล้อทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พามาดู ความมันณ ช่วงเวลานี้ครับ ทีมงานไอ้หนุ่มเมืองมหาไม่ว่าจะเป็นรถแมคโคร รถหกล้อ โอ้โห มากันเป็นกองทัพเลยครับ ยืนตักคู่กันสองคัน แล้วก็กองทัพรถบรรทุกหกล้อเนี่ย โอ้โหหลายสิบคันเลย ทั้งที่อยู่ในบ่อทั้งที่วิ่งขึ้นไป และทั้งที่ยังไม่ได้ลงมานะครับ เยอะมาก หน้างานการขุดลอกหนองน้ำนะที่บ้านหนองบัวสันตุ ตำบลหนองบัวสันตุอำเภอยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามครับ มาดูกัน โหดจะมันแค่ไหน วันนั้นเราอยู่ฝั่งของโรงเรียน ประถมคราวนี้มาอยู่ฝั่งของโรงเรียนมัธยมครับ ดันขึ้นไป มีเปิดท้ายด้วยครับ ที่เทก็ปากบ่อเลย ชอบตรงไหนก็เทตรงนั้นอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะแนวนี้นะครับเนี่ย เนี่ยตลอดแนวเลย ปากบ่อ ฝั่งนี้เขาลุยอยู่ แต่ฝั่งนี้เนี่ยเขาจอดทำไมเอ่ย เมื่อไหร่จะลุยเนี่ย อ๋อเท่าแก่เขาบอกให้เติมน้ำมันก่อน จอดทำไรลูกพี่
นะ
เมื่อไหร่จะลุย
ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้เราตียกตียกหา
เอาว่า
เออ หนึ่งสอง
อ๋อ อันหนึ่งสองสามให้ให้
เออให้เขาไปก่อน
โอ้โห โอ้ประเภทมวยดีตีสีหา
ก็บอกทั้งนี้เลย กำลังแบ่งล็อกกันไหม
แบ่งรอกันไหมตีเนี่ย ของโมเจ้านี่ชุดนี้ อันนั้นอีกชุดหนึ่ง
ชุดเดียวกันกับอีเอ็กเอ็กพีเอพี มีตานี่มี ชุดเดียว
สั้นนี่ขั้นเดียว
เออ
นอกนั้นชุดนี้เบิด
นะเดี๋ยวตาม
เถ่าแก่ยังก่อนเถ่าแก่ยังก่อน โหซื้อเถ่าแก่ไปมาเรียนน้ำเพลินเนี่ย
โอ้ยจะจำชื่ออะไรอ่ะ
เราซื้ออย่างน้อย
แกซื้อหยังก่อน
<laughs>
ซื้อหยังก่อน
มาวิ่งงานกับเขาเป็นเดือนแล้วไม่รู้ชื่อเท่าแก่ป่ะ
เอาเนี่ย
อะไรนะคะ
สัมภาษณ์เจ้นะ
ย่ามไหนสีล่ำเจ
อะไรนะคะ
ย่ามไหนสีล่ำ เมื่อไหร่จะลุย
อ่าเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึงค่ะ
อ๋อขอเวลา
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เติมเชื้อเพลิงก่อน
ค่ะ
รับรองมันแน่ใช่ไหม
รับรองมันแน่นอน
เรามีรีสอร์ทนั่นบ่ เรามีรีสอร์ทนั่นบ่ เลี้ยงขวัญรีสอร์ท อยู่ใสรีสอร์ทเราอยู่ใส มูเจ้าเคยไปเขาไป
เอาว่าได้เอาว่าได้
มันเบื้องหน้าตาแล้วมันบ่เป็นตาเสียนะ เท่าแก่บอกขอเวลาเติมน้ำมันก่อนครับ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย
แรงแบบแรก
เห็นบออายเขาบอ เห็นบอให้เขาโชว์อ่ะ เป็นอย่างคือบอแลนทางบน ทางบนเป็นอย่าง น้ำท่วม
จากจากไปแล้ว
ใส่ว่ารถเจ้ามันแลนพาน้ำได้ก็คือบอแลนพาน้ำรถ
มันโค้ว่าตักไหน
อ๋ออันนี้ข้อผิดอยู่ในแมคโคร
เออมันโค้ว่าตักไหนว่า
ถ้าถ้าแมคโครตักก็คือแลน
ไปแล้ว ไปอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาได้แต่ต้นไม้ละ
ป้าโถเสาไฟฟ้าขึ้นได้บ่
เออตัวเนี่ยละนี่ก็เสาไฟฟ้ากับต้นไม้ละขึ้นมาได้
<laughs>
ลุยน้ำลุยฝนได้ลุยได้หมด
ขั้นไหน ขั้นไหนมันขึ้นสีแรงแต่ขึ้นเมื่อใดจะต้นไม้ว่าสันมา เนี่ยเนี่ยคันข้างหลังแน่นอน เนี่ยมาคุ้มมาหน่อยมือนี่ โอ้ยมาเรียนอยู่ไก่โรงเรียนมา ไก่โรงเรียนมัธยมมันบ่ ต้อง มันต้องเอาลอกออกเด้อ่าเบาะซ้ายที่นั่งเมียเนี่ย เขตปลอดเมียไปจังสันเนาะ จะค่อยจะมวน ยังมาแรงเล็กหน่อยนักเรียนออกมาเบิ่งบ่
ก็เลิกเขาก็เที่ยวเรื่องรู้
ได้บีบแต่บ่
นี่แน่ครับเขาก็
มีแน่อยู่อ่า
พ่อน้ำขางช้างอยู่ครับ
อ๋อ เมียบ่เบิดตัว <laughs> เอ้าลั่นลั่นออกมา ก็เป็นสองชุดทีมงานครับ บรรยากาศ หนึ่งทีมงานเนี่ยเขาจวดกันอยู่ แต่ว่าชุดใหญ่ของ อ่าทีมงานฝั่งนี้ ยังไม่เริ่มครับ เฮ้ยสิป้าไปไหน
ตักดินตัว
รถจะมากินน้ำมันคนครับกินหยัง
คุณถามผมมีแล้วกิน
ผมมีอะไรกินเลยดิ
ได้เติมเดี๋ยวเขาจะปิดปั๊มเดียวไง
เสียดีมฮะ มาตาบ้านแล้ว เอาแบบ จูใจเลยเด้อ เที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตักราคาเที่ยวจังหวัดเนี่ย
โอ้ ขับรายวันหนึ่งคนหนึ่ง
ออกมาขับไรบ้านเนี่ยเพื่อซื้อเรารถเจ้าของเนี่ย
เราที่บ้าน
มาขับไมโครดีกว่าเอาจัดเลยจัดหกล้อเลย ไปพร้อมลุย มีอยู่ตรงนี้สี่คันแล้วครับรถไมโครมี ซานี่ เอ็กซ์ เอ็ม จี โกเบแล้วก็ วอตโวเนี่ยอยู่ข้างหลัง เนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ ความมัน กำลังจะเริ่มแล้วครับ อย่าไปชนหกล้อเขานะ ปล่อยตัวออกมาครับข้างในครับ ลึกกว่าเขาเลย เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ดันออกมา เปิดท้ายอีกแล้วครับ ดีว่าไม่มีโคลนร่วงตามถนนหนทาง แล้วมีรถเกรดเดอร์คอยปรับถนนหนทางอย่างดีครับ วิ่งง่ายสะดวกสบายแน่นอน ขึ้นไปประจำตำแหน่งครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่มีแดดเลยมืดครึ้ม เหมือนฝนจะมาเลยครับ คือถ้าฝนมาเนี่ยหกล้อต้องรีบวิ่งขึ้นจากบ่อ ไม่งั้นล่ะต้อง โดน ตันตูดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียว เจอน้ำไปจะลื่น ที่เทก็มีทั้งรถไถรถ แทรกเตอร์นะครับแทรกเตอร์ล้อยางล้อตะขาบ พร้อมแล้ว พร้อมจะลุยแล้ว นี่ก็จะเป็นชุดรถหล่อครับ พยัคฆภูมิพิสัยปทุมรัฐ ตั้งแก๊งกันมา ชุดนี้บอกเลย ไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น ไปนิ่มๆครับ ลั่นสะเทือนบ่อเลย ดินเนี่ยจะเป็นก้อนครับ เป็นรูปบุ้งกีเลยครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ ซ้ายก็ไปได้ ขวาก็ขึ้นดีครับ เส้นทาง จัดหนักจัดเต็ม เข้าทางไหนเสียโน ลายตาไปหมดแล้วผม จวดป๋าจวด โอ้โห นี่ขนาดถอยเข้าไปใส่ดินนะเนี่ย ยังแรงเลยเสียนุหน่อย ประเภทนานๆโชว์ที ฝาท้ายไม่ไม่มีหลายคันนะเนี่ย เปิดท้ายกันหลายคันเลยครับ ปล่อยตัวออกมาครับ ไปแล้วเสียนุ ตัวแรงประจำทีม แม่ มีพ่นหมึกต่อหน้าเลยครับ คันไหนเอ่ยทอดลั่นๆเนี่ย โน่นโน่น จิตติพัฒน์ ท่อลั่น แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ดินครับรออยู่ครับ เอาน้ำมัน มาเติมให้กับฝั่งของ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี แล้ว เติมน้ำมันแล้วก็ หกล้อก็รอก่อนเลยครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมพักไปก่อนดีกว่า ค่อยมาจัดหนักจัดเต็มกันช่วงหน้าดีกว่าครับ ทีมงานไอ้หนุ่มเมืองมหา เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ